สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ พบกันยามเย็นค่ะ วันนี้พามาชมบอนสีกันอีกแล้วอยู่ในสวนนะคะนี่อันนี้ก็เปิดคลิปมากับนางกิมิทาเทวีนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมไม้กระถาง4 นิ้ว แล้วก็ต้นที่มีแบ่งนะคะ ใครสนใจต้นไหนพันธุ์ไหนนะคะ สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะ โทรหาหนูได้เลยที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็คือพี่ๆท่านใด สนใจบอนสีนะคะ ยังไม่เคยสั่งนะคะ ไม่รู้จะสั่งยังไงนะคะ ก็สามารถโทรหาได้นะคะ โทรสอบถามก็ได้ เดี๋ยวหนูขึ้นเบอร์ให้ด้านบนคลิปนะคะ เผื่อว่าจดไม่ทันนะคะ โทรมาสอบถามได้ มีปลายทางก็คือไปรษณีย์ไปส่งก็รอรับของอยู่ที่หน้าบ้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะโทรเข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะ พี่ไปรษณีย์ก็เท่ากันนะคะ ค่าส่งจะเท่ากันทั้งแบบโอนแล้วก็ปลายทางนะคะ เหมาให้เพียง 30 บาทเท่านั้นนะคะ คือเหมาตลอดการจัดส่งนะคะ สมมุติว่าพี่ๆสั่ง 1 ต้น 2 ต้นนะคะ ก็ 30 นะคะ หรือว่าเป็น 10 ต้นก็30 บาทเท่าเดิมนะคะ คือหนูเหมาค่าส่งให้เลยนะคะ คือช่วยๆกันค่ะ เพราะว่าค่าส่งอ่ะจริงๆมันแพงนะคะ แต่ว่าหนูเหมาให้ราคาเดิมเลยนะคะ อันนี้พ่อมาเติมน้ำพอดีค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยนะคะ นี่เพชรมณีนะคะ พามาชมทุกวันนะคะ ช่วงนี้ก็กัดใกล้เต็มแล้วนะคะ เพชรมณีก็จะเป็นไม้กัดสีแบบนี้เลยนะคะ ตอนเด็กสีเขียวค่ะ เดี๋ยวหนูเอาต้นลูกให้ชมอีกทีหนึ่งนะคะ จะอยู่ที่ราคากระถางละ 70 นะคะ เดี๋ยวพาไปชมค่ะ เพชรมณีนี่ค่ะ เพชรมณีนะคะ ตอนเด็กก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ สีเขียวนะคะ พอโตก็จะกัดชมพู เดี๋ยวหนูเอา ต้นแม่ให้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อเช้าพาชมต้นแม่แต่ไม่ได้ลงต้นลูกให้ชมนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ 70 บาทค่ะสำหรับใครสนใจขวัญดาวนะคะ หนูมาอัปเดตให้ ถ้าสมมุติใครชื่นชอบนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ฟอร์มไม่สูงค่ะ เริ่มกัดสีมาบ้างแล้วนะคะ ใบเขาจะดกแต่ต้นไม่สูงแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา 70 บาทนะคะ ขวัญดาวค่ะ เขาสมิงนะคะ เดี๋ยวหนูหลบแดดก่อนค่ะ ตัวนี้ต้นละ 70 บาทนะคะ เขาสมิงนี่ค่ะ กัดสวยนะคะ อันนี้จะเป็นเสน่ห์ดาราค่ะ ใครสนใจนะคะ ต้นนี้หนูขออยู่ที่ 100 บาทนะคะ เสน่ห์ดารา อันนี้นาลีบูรพานะคะ ให้ไปต้นละ 80 บาท เป็นไม้ป้ายชมพูนะคะ ตัวนี้นี่ป้ายเยอะป้ายน้อยแล้วแต่ใบนะคะ ตัวนี้มีจำนวนนะคะ ใครชื่นชอบโทนหวานๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขียวเนี่ยจะกัดอีกนะคะปัญหาชาลีนะคะ ฟอร์มประมาณ 3 ใบประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ 70 บาทนะคะ กันหาชาลีค่ะ เป็นไม้น่าเก็บนะคะ ไม้น่าสะสมค่ะ ตัวนี้เป็นไม้เก่ากัดหน้าออกส้มๆแดงๆนะคะ ใครยังไม่ได้รับชมคลิปเมื่อเช้านะคะ หนูถ่ายต้นแม่เขาลงไว้นะคะ กัดสวยมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ หลวงปู่อ่ำนะคะ จะเห็นได้ว่าเริ่มกัดมานิดหน่อยแล้วนะคะ ตัวนี้กัดสวยมากนะคะ พอโตก็จะออกชมพูขาวเขียวนะคะ ให้ไปต้นละ 60 บาท หลวงปู่อ่ำค่ะ นี่อันนี้อัปเดตเบอร์ 9 ที่พ่อใส่กอไว้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ หล่อน้ำก้นกระถางไว้นะคะ อันนี้ใส่ไปประมาณ 3 ต้นนะคะ เนี่ยค่ะ แดงสวยมาก เผื่อใครสนใจลูกไม้เบอร์ 9 นะคะ ตอนนี้ยังมีแบ่งอยู่นะคะ 4 นิ้วจะอยู่ที่ 70 บาทเท่านั้น กัดแดงมาแล้วด้วยนะคะ คุ้มมาก นี่ก็จะเป็นรามสูรนะคะ จะเห็นได้ว่าเริ่มกัดลายมาบ้างแล้วนะคะ จากที่ตอนเด็กเนี่ยจะเขียวล้วนเลยนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ 80 บาทค่ะ รามสูร นี่จะเป็นนางจามเทวีนะคะ มีอีกหนึ่งต้นค่ะ อันนี้ทยอยออกนะคะสำหรับนางจามเทวีเจอทีละต้น 2 ต้นนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ 50 บาทค่ะ อันนี้จันฉายนะคะ ต้นละ 50 บาทนะคะสำหรับจันฉายก็จะเป็นในชมพูขอบขาวนะคะ แล้วก็ไล่สีมาเป็นสีเขียวอีกรอบหนึ่งนะคะ สวยมาก ยิ่งโตนะคะ ชมพูจะกระจายออกข้างด้วยนะคะ สาวโพธารามนะคะ สาวโพธาราม อันนี้ต้นละ 40 บาทค่ะ สาวโพธารามตอนเด็กจะเขียวทั้งใบแบบนี้เลยนะคะ โตกัดขาวนะคะ ปีกหงส์นะคะ ตอนนี้มีฟอร์ม 4 นิ้วนะคะ ฟอร์มประมาณนี้ดูรากสิคะ เดินดีหมดแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะให้ไปต้นละ 100 บาทนะคะ นี่ถ้าช่วงไหนแดดกดนะคะ ต้นก็จะไม่ค่อยสูงนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นไม้ฟอร์มกลางๆนะคะ ไก่อำพันนะคะ ไก่อำพันต้นละ 50 บาท อันนี้จะกัดออกลายแดงๆนะคะ เป็นตระกูลไก่ค่ะตัวนี้ นี่นะคะ มีแข้งด้วยค่ะ อันนี้ทศกัณฐ์หน้าทองนะคะ ก็จะเป็นมันดังเหลืองอะค่ะ ตัวนี้ทศกัณฐ์หน้าทองนะคะทำยากมากนะคะ ไม้ตัวนี้ อันนี้หนูขออยู่ที่ราคาต้นละเอาไป 300 บาทนะคะ ทศกัณฐ์หน้าทองค่ะ อันนี้จะเป็นนกวายุพักนะคะ นี่ อันนี้ให้ไปต้นละ 50 บาทค่ะ นกวายุพัก นี้นางมนโทนะคะ นางมนโทเป็นไม้โทนชมพูเส้นใบขาวค่ะ ตัวนี้ให้ไปกระถางละ 90 บาทนะคะ นางมนโทค่ะ สวยมากใบก็จะออกผิวๆด้วยนะคะ อันนี้หอกนะคะ เป็นหอกแบบสีเหลือบๆนะคะ เหลือบแดงฟอร์มเตี้ย หนูไม่แน่ใจว่ามีกี่ต้นนะคะ ตีไป1ต้นก่อนละกันนะคะ ใครรับกระถางนี้ขอราคา 100 บาทนะคะ 100 บาท หอกเหลือบแดงนะคะ โอ้เหมือนจะ2เลยนะคะ ไม่แน่ใจเนี่ยค่ะมันแน่นอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเท้าจัตุรพักษ์นะคะ สวยมาก ให้ไปอยู่ที่กระถางละ 100 บาท เริ่มกัดลายมาแล้วด้วยนะคะ นะคะ ท้าวจตุรพักษ์ค่ะพระยาขอมนะคะ ต้นละ 80 บาท อันนี้ไม้โทนเข้มนะคะ เกือบจะดำแล้วนะคะ ตัวนี้พระยาขอมค่ะ อันนี้เผื่อใครสนใจนะคะ นาราทัศน์นะคะ ไม้กระดูกค่ะ นี่นะคะต้นนี้นะคะใครรับนะคะนาราทัศน์หนูขออยู่ที่140 บาทนะคะสำหรับนาราทัศน์ค่ะ นี่นะคะ ไม้ตามหาค่ะตัวนี้ อันนี้จะเป็นพาลีลังทวีปนะคะ เริ่มกัดมาบ้างแล้ว อันนี้ขออยู่ที่กระถางละ 90 บาทนะคะ พาลีลังทวีปค่ะ อันนี้มนชาละวันนะคะ นี่ มนชาละวัน อันนี้หนูทำมานานแล้วนะคะ ตัวนี้เพิ่งได้ผ่ามาแบ่งนะคะสำหรับมนชาละวันก็จะอยู่ที่กระถางนี้200 บาทนะคะสำหรับมนชาละวันสวยมากนะคะ ไม้ตัวเนี้ย อันนี้ซับพูนผลนะคะ อันนี้เปิดด่างมา1ใบค่ะ นี่อ๋อใบนี้ก็ด่างนะคะ ตัวนี้นะคะ ใครรับต้นนี้ขอราคาเอาไป90 บาทนะคะซับพูนผลค่ะ เป็นไม้ด่างชมพูนะคะ ค่ะอันนี้ก็คือแล้วแต่ใบเลยนะคะ ไม้ด่างเนี่ยดีตรงที่ว่าเราได้ลุ้นทุกใบเลยนะคะ ใบไหนจะด่างมากด่างน้อยนะคะ ตัวนี้อันนี้ใบหอกนะคะ สีจะออก หนูอธิบายไม่ถูกสีนี้เลยนะคะ ออกประมาณโอรสอมแดงนิดนึงนะคะ ใบดกนะคะ อันนี้มีแค่ต้นหนึ่งในกระถางนะคะ ต้นเดียวแต่ใบดกๆนะคะ อันนี้ให้ไป100 บาทนะคะนี่ค่ะทรงสวยด้วย นี่อันนี้ก็จะเป็นไม้ ใหม่เมื่อปี2ปีก่อนนี้นะคะนี่อันนี้นะคะชื่อว่า ทับหลวงนะคะ ทับหลวงไม้ด่างค่ะตัวนี้ เปิดด่างสวยนะคะ ตัวนี้ออกสีแบบ ด่างออกทองทองด้วยนะคะ สีสวย ใครสนใจนะคะ ต้นนี้ขอ350 บาทนะคะสำหรับทับหลวงนะคะ เป็นไม้ด่างค่ะลายสวยนะคะ ตัวนี้ต้นใหญ่นะคะ แต่หนูไม่ได้เปลี่ยนกระถางเท่านั้นเองนะคะค่ะ ตรงนี้จะเป็นตระกูลไม้ใบยาวนะคะ เห็นได้ว่าใบยาวแล้วก็เริ่มมีจุดขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น ท้าวอัศวกรรมรามสูรนะคะ ชื่อยาวนิดนึงนะคะท้าวอัศวกรรมรามสูรจะอยู่ที่กระถาง4นิ้วนะคะ แต่ต้นใหญ่มากเดี๋ยวหนูหยิบให้ชมนะคะ ไม้ตัวนี้ต้นใหญ่มากนะคะ ใบยาว ใครสนใจนะคะ ให้ไปกระถางละ100 บาทนะคะท้าวอัศวกรรมรามสูรค่ะ อันนี้หนูยื่นสุดแขนเลยนะคะนี่ สวยมาก อันนี้พรมฤาษีนะคะพรมฤาษีอันนี้ฟอร์ม4ใบ ใครรับต้นนี้ขอราคาเอาไป60 บาทแล้วกันนะคะสำหรับพรมฤาษีค่ะ อันนี้จะเป็นมังกรหยกนะคะมังกรหยกจะออกเขียวชมพูค่ะตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ 150 บาทนะคะ มังกรหยกค่ะ องค์หญิงธัญฉัตรนะคะ ไม้หายากค่ะ ตัวนี้จะเป็นรูปทรงใบรีนะคะ ข้างในแดงสดเลยแล้วก็ขอบเขียวนะคะ องค์หญิงธัญฉัตรให้ไปต้นละ 90 บาทนะคะ ตัวนี้ อันนี้มหาราชนะคะ มหาราชจะเป็นไม้ป้ายบอนเก่านะคะ ป้ายสวยแต่เด็กเลยนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ 100 บาท ตอนนี้เหลือ 1 กระถางนะคะ ชมพูทวีปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ป้ายชมพูนะคะ ให้ไปต้นละ 100 บาทนะคะ ชมพูทวีปค่ะ ดารารายนะคะ อันนี้ต้นละ 60 บาทนะคะ ดารารายค่ะ เป็นพื้นออกส้มๆแดงๆแล้วก็กัดเม็ดนะคะ นี่อันนี้อินทรรังสรรค์นะคะ ไม้เก่าค่ะ ตัวนี้กัดสีนะคะ สวยมาก ก็อันนี้ให้ไปต้นละ 50 บาท เหลืออยู่ 1 ต้นนะคะสำหรับอินทรรังสรรค์แต่ว่าชุดใหม่ทำจำนวนแล้วนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ยักษ์กูเปรันนะคะ เมื่อกลางวันพาไปชมต้นแม่มานะคะ ก็ไม่ได้พามาชมลูกนะคะ ตัวนี้เผื่อใครสนใจให้ไปต้นละ 70 บาทนะคะ ยักษ์กูเปรันค่ะ มีอยู่ประมาณ 3 กระถางนะคะสำหรับไม้ตัวนี้นี่ค่ะ อันนี้พวงซับนะคะ พวงซับเป็นไม้ออกสีแสดๆส้มๆค่ะ ใบใหญ่นะคะ เวลาโตขึ้นให้ไปต้นละ 100 บาทนะคะ พวงซับค่ะ อันนี้เป็นองค์หญิงเตือนตาเตือนใจนะคะนี่เตือนตาเตือนใจจะออกโทนแดงเปิดนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ 100 บาทค่ะ องค์หญิงเตือนตาเตือนใจนะคะนี่พญานาคราชไซส์เล็กเริ่มมีออกแล้วนะคะ เป็นไม้กาบนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ 50 บาทค่ะ เป็นกาบชูช่อสวยค่ะค่ะอันนี้ทองพันช่างนะคะ ให้ไปต้นละเอาไปขออยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ ทองพันช่าง กัดลายสวยนะคะ เป็นไม้เก่าค่ะ กัดขีดออกส้มๆแดงๆ พื้นออกเขียวอ่อนนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก อันนี้มีจำนวนนะคะนี่ค่ะ ลายสวยนะคะ ทองพันช่าง นี้โชคล่ำซ้ำนะคะ หน้าออกด่างชมพูนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ 100 บาทค่ะ นี่นะคะ มนสวรรค์นะคะ ต้นละ 35 ค่ะ เป็นเงานิดนึงนะคะ แดดมาออกตอน 6 โมงเย็นนะคะวันนี้ เนี่ยค่ะ ไก่มเหสวนนะคะ ตอนเด็กๆก็จะเป็นสีประมาณนี้เลย เป็นจุดๆมานะคะ ไม้ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ชมพูจะเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ 40 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นเขื่อนนะคะ เขื่อนสิริกิติ์ค่ะ ในชมพูนะคะ สีหวานมากนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ 50 บาทนะคะ เขื่อนสิริกิติ์ค่ะก้อยสังวานนะคะ เป็นไม้โทนแดงนะคะ เดี๋ยวตัวนี้เขาจะกัดเม็ดมาอีกนะคะ เม็ดกระแดงค่ะ ให้ไปต้นละเอาไป 50 บาทนะคะสำหรับอันนี้มีชื่อว่าสร้อยสังวานค่ะ อันนี้ไก่สวยมากนะคะ นี่ ใบสวยนะคะ ใบหยักด้วย อันนี้จะเป็นจังหวัดระยองนะคะ ไม้ป้ายค่ะ ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะ จังหวัดระยองค่ะ นี่อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ทรงใบออกแบบนี้นะคะ นี่ทรงใบคมๆเลย อันนี้ให้ไปต้นละ90 บาท รหัสหอนกคูกค่ะ สีก็จะออกเปิดๆด้วยนะคะ อันนี้พญาหงส์นะคะพญาหงส์เอาไปต้นละ50 บาทนะคะพญาหงส์นี่จะเป็นไม้ออกโทนสีส้มๆแสดๆนะคะนี่ ก็จะเป็นไม้ที่ ส่วนใหญ่นิยมตามหาเพราะมนเทียนทองนะคะ เพราะว่าทรงใบจะเป็นทรงใบยาวนะคะ แต่ตัวนี้จะไม่กัดลายนะคะ อันนี้ม่วงนะคะ ม่วงมหาการนะคะ ม่วงมหาการ อันนี้จะอยู่ที่กระถางละ90 บาทนะคะ ม่วงมหาการนะคะไซส์4 นิ้วนะคะ เดี๋ยวหนูหยิบให้ดู สวยมากนะคะ ไม้ตัวนี้สีแจ่ม อันนี้ม่วงมงคลนะคะ ม่วงมงคลจะอยู่ที่ราคากระถางละ60 บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้โทนม่วงเลยนะคะ นี่อันนี้จะเป็นลูกไม้ม่วงของหนูเองนะคะ ม่วงชมพูนะคะ ต้นละ50 บาทค่ะ อันนี้ทองประกายแสดนะคะ เอาไปต้นละ50 บาทนะคะ ทองประกายแสดสีออกแสดๆส้มๆก้านก็สวยค่ะตัวนี้นี่ค่ะ หนุมานออกศึกนะคะ ให้ไปต้นละ50 บาท ตัวนี้ก็จะเป็นไม้โทนแดงเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวจะมีลวดลายเนี่ยค่ะ เม็ดๆขึ้นมานะคะ บนพื้นใบ อันนี้นะคะ ไก่สมพงษ์ไก่สมพงษ์ก็จะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะ ไก่สมพงษ์อันนี้ก็จะเป็นไม้ออกแนวใบกลมนะคะ แต่ว่าโตใบใหญ่มากนะคะ ไก่ตัวนี้นี่ค่ะ นี่อันนี้มีพี่ๆถามกันมานะคะสำหรับหลวงปู่แหวนนะคะ ตอนนี้ต้นลูกหนูยังไม่ออกเลย เดี๋ยวถ้ามีนะคะ จะมาอัปเดตให้นะคะสำหรับหลวงปู่แหวน นี่นะคะ เป็นไม้กระดูกค่ะอยู่โซนเดียวกันเลย อันนี้จะเป็นหนุมานประสานกายนะคะไซส์กระถางน่าจะเป็น 5.5 หรือ 6 นิ้วประมาณนี้นะคะ ต้นนี้นะคะมีแบ่ง 1 ต้นเท่านั้นค่ะ ใครสนใจต้นนี้ขอราคาเอาไป 290 บาทนะคะ ป้ายสวยมากนะคะหนุมานประสานกายนะคะ แต่ฟอร์มพุ่มค่ะ ตัวนี้เขาจะต้นไม่สูงนะคะ นี่เทพสายลุงนะคะ ด่างสวยเลย กระถางก็น่าจะเป็น 5.5 หรือ 6 นิ้วนะคะ นี่อันนี้ด่างสวยค่ะ ใครสนใจนะคะ เขาจะมีแข้งด้วยนะคะ ตัวนี้ขออยู่ที่กระถางละ300 บาทนะคะ เทพสายลุงค่ะ น่าสวยมากค่ะอันนี้จะเป็นสายพระเนตรไซส์6 นิ้วนะคะ กัดแดงมาแล้วนะคะ แต่ว่ากัดได้มากกว่านี้อีกค่ะ กัดจนเป็นเส้นขาวๆแล้วก็พื้นแดงเลยนะคะ ตัวนี้ตอนเด็กเขียวนะคะ ให้ไป 260 บาทนะคะสำหรับไซส์ที่หนูถืออยู่นี่จะเป็นไซส์6นิ้วค่ะ อันนี้ไก่แก้วสวรรค์นะคะ ต้นละ 120 บาท ก็จะเริ่มกัดสีมาแล้วด้วยค่ะ นี่เศรษฐีสุพรรณนะคะ เศรษฐีสุพรรณเอาไปต้นละ 60 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้ถ้าแสงดีก็จะสีแจ่มนะคะสำหรับเศรษฐีสุพรรณ มงคลทรัพย์นะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ 50 บาทนะคะ มงคลทรัพย์จะเป็นไม้โทนขาวเม็ดแดงนะคะ จะเห็นได้ว่ามันอมชมพูละเลื่อด้วยนะคะ บนพื้นเขา แต่ว่าชมพูไม่มากค่ะ ส่วนใหญ่จะมองมาก็เป็นออกขาวเลยนะคะ ตัวนี้พระโมคคัลลานะนะคะเนี่ยค่ะ เริ่มกัดมาแล้วนะคะ ที่เห็นต้นแม่ก็คือกัดเต็มนะคะ ตัวนี้ก็เริ่มกัดตามมาแล้วนะคะ ตัวนี้ให้ 40 บาทค่ะ นี้เป็นลูกไม้นะคะ ใบพิ้วๆออกสีชมพูมีเม็ดด้วยนะคะ คือเขามีหลายสีในใบด้วยนะ มีขาวด้วยชมพูด้วยออกแดงออกเขียวด้วยนะคะ อันนี้ให้ไป 70 บาทนะคะ หนูให้เป็นรหัสแล้วกันนะคะ จะได้จำง่ายๆ อันนี้ขอเป็นเบอร์ 11 ค่ะ 70 ค่ะ นี้สุดปรารถนาต้นคู่นะคะ กระถางนี้นะคะ ขออยู่ที่ราคาเอาไป 100 บาทนะคะ สุดปรารถนาค่ะ ไปทำกอก็สวยค่ะตัวนี้ อันนี้มีซับนะคะ มีซับไม้กระดูกเส้นใบชัดค่ะ ต้นละ 60 นะคะ มีซับชื่อดีด้วยนะคะ นี่อันนี้เท้าหิรันพนาศูนย์นะคะ อันนี้อยู่ที่ต้นละ 100 บาทนะคะ เท้าหิรันพนาศูนย์ไม้ป้ายแดงค่ะ อันนี้นางสวาหะนะคะ กระถางละ 60 บาทนะคะ นางสวาหะเริ่มกัดมานิดหน่อยแล้วนะคะ พญาพานทองนะคะ ต้นละ 50 บาทนะคะ ตัวนี้จะออกสีชมพูเข้มสะโพกกว้างค่ะ อันนี้ที่เห็นเป็นกลุ่มๆนี่จะเป็น นางวิชุดานะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ สวยแล้วนะคะ กัดเม็ดมาด้วย อันนี้จะอยู่ที่ 50 บาทนะคะ นางวิชุดา จัดอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ สีสวยมากไม้ตัวนี้ มีเม็ดด้วยนะคะ เม็ดจุดๆกระจายทั่วเลยนะคะ สวยมาก นางเกาสุริยานะคะ 40 บาทเนี่ยค่ะ เริ่มชมพูละเลื่อมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นพระนครไซส์4 นิ้วนะคะ ใครสนใจนะคะ ฟอร์มนี้ขอ 60 บาทนะคะ พระนครค่ะ ไก่แดงนะคะ กัดหน้าแล้วด้วยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 90 บาทนะคะสำหรับไก่แดง หนุมานหาวนะคะ เป็น พื้นขาวนะคะ พื้นขาวมาก่อนเลย แล้วก็เดี๋ยวพอโตจะมีเม็ดแดงกระจายทั่วเลยนะคะหนุมานหาวเอาไปต้นละ 100 บาทนะคะ อันนี้ไผ่นะคะ เป็นไผ่ดำเขียวนะคะ เหลือบๆเอาไปต้นละ 35 บาทค่ะ นี่นะคะ สีสวยนะคะดุดันมากตาละแม่จันทานะคะ เป็นโทนชมพูค่ะตัวนี้เขาเป็นตระกูลเดียวกับตาละแม่กุสุมานะคะ แต่กุสุมาสีชมพูอ่ะจะออก เขาเรียกอ่อนกว่านี้นะคะ แล้วเป็นพาสเทลนะคะ ตัวนี้จะเป็นชมพูสดนะคะ เอาไปต้นละ 40 บาทตาละแม่จันทานะคะ องคุลีมานะคะ อันนี้ต้นละ 50 บาทนะคะ ใบแข็งค่ะ ตัวนี้ทนนะคะสำหรับองคุลีมานอันนี้โทนชมพูกันบ้างนะคะพรมคีรีนะคะพรมคีรี อันนี้อยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะสำหรับพรมคีรีค่ะ สวยมากนะคะ ไม้ตัวนี้ พอโตใบใหญ่แล้วก็สีชมพูนะคะ อันนี้เนตรนาลีนะคะ เนตรนาลีก็เป็นไม้ด่างค่ะตัวนี้ ด่างออกเหลืองๆนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ 100 บาท เนตรนาลีค่ะ สบายนางฟ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้กัดออกชมพูนะคะ เอาไป 100 บาทนะคะ สบายนางฟ้า ไก่มเหสวนนะคะ ตัวนี้จะเป็นไก่กัดสีชมพูนะคะ ดูใบล่างเขาจะเป็นพื้นออกเขียวมาก่อนนะคะ ค่อยๆมีเม็ดถี่ขึ้นนะคะ ตัวนี้ให้ไป 40 บาทนะคะ ไก่มเหสวนค่ะ พระยาเสวตนะคะ 35 บาทนะคะพญาเสวตจะเป็นไม้ใบเล็กนะคะ ตัวนี้ ไก่ตัวงามนะคะ อันนี้ก็ให้ไป 35 บาทค่ะสำหรับไก่ตัวงาม หน้าเขาจะออกส้มๆนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ เป็นไก่แบบว่าบอนเก่าเลยก็ว่าได้นะคะ ตัวนี้ อันนี้บอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะ เม็ดทั่วใบเลยพื้นออกน้ำตาลแดงนะคะ ต้นละ 35 ค่ะ นี่นะคะ คุ้มมาก 35 บาทเท่านั้นค่ะ อันนี้แหลมทองนะคะ แหลมทอง นี่ไม้เก่ากัดสีชมพูนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ 50 ค่ะ แหลมทอง เพชรคุ้มนะคะ สวยมาก นี่อันนี้ให้ไปต้นละ 100 บาทนะคะ เพชรคุ้มก็จะเป็นไม้เก่านะคะ ใบไทยค่ะ เดือนมีนาคมนะคะ อันนี้ตับเดือนให้ไปต้นละ 100 บาทค่ะ นี่ราชินีเงินแสนนะคะ ต้นนี้ขอราคาเอาไป 70 บาทนะคะ ราชินีเงินแสน แล้วก็เท้ารำไพนะคะ ไม้ป้ายค่ะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ 70 บาทนะคะ ป้ายชมพูเข้มสวยมากนะคะ อันนี้นาคขนดหางนะคะ ต้นละเอาไป 60 บาทนะคะ นาคขนดหางนี่อันนี้ก็จะเป็นไม้เก่าหายากแล้วนะคะสำหรับตัวนี้ ทศกัณฐ์นะคะ เริ่มกัดสีกัดลายมาบ้างแล้วนะคะ ทศกัณฐ์ให้ไปราคากระถางละ 70 บาทนะคะ ทศกัณฐ์ค่ะ นี่นะคะอันนี้ยิ่งโตยิ่งสวย ถ้าเขากัดเต็มจะเหมือนลายไทยเลย นางกิรินีเทวีนะคะ ต้นละ 35 บาทค่ะ เป็น ตับนางสงกรานต์นะคะ ตัวนี้ ปีกนางฟ้านะคะ ปีกนางฟ้าจะก้านสีสายบัวนะคะ ให้ไปต้นละ50ค่ะ ปีกนางฟ้านะคะสายพระเนตรไซส์100นะคะก็จะเป็นพื้นเขียวมาแบบนี้ก่อนนะคะ ตอนเด็กๆ แล้วก็จะค่อยๆ กัดแดงไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ยอดอัศวินนะคะ เอาไปต้นละ60 บาทนะคะ ไม้ตัวนี้ใบแข็งก้านแข็งแล้วเดี๋ยวจะกัดสีอีกนะคะ เนี่ยเส้นใบเริ่มชัดมาแล้วนะคะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นสามวังนะคะสามวัง สีสวยนะคะ ตัวนี้ อันนี้ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะสามวัง อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ สีสวยมากทรงใบดีนะคะ อันนี้ให้ไป60 บาทนะคะ หนูขอเป็นลูกไม้ รหัสเบอร์10แล้วกันนะคะ เบอร์10 60ค่ะ อันนี้จะเป็นคริสต์มาสอีฟนะคะ ให้ไปต้นละ100 บาท เป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะ ไม้ตัวนี้เนี่ยค่ะ ไก่เจ้าเล่ห์นะคะ ต้นละ35คือคุ้มมากนะคะ กัดหน้าด้วยนะคะ ไก่เจ้าเล่ห์ค่ะ เจอม้าแก้วมา1ต้นนะคะ ใครสนใจต้นนี้ขอราคาเอาไป90 บาทนะคะม้าแก้วค่ะนี้พิกุลทองนะคะ ต้นละ70 บาทนะคะพิกุลทองก็เริ่มกัดลายแดงๆมาแล้วนะคะ ตัวนี้ไม้เก่าค่ะพิกุลทองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนสามารถโทรหาหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ ก็เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ มีเก็บเงินปลายทางค่ะ ค่าส่งเหมา 30 บาทนะคะ สั่งซื้อกี่ต้นก็ได้นะคะ ไม่มีขั้นต่ำ1ต้นก็สามารถสั่งได้ค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ ขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามช่องสวนสานิตบอนสีไว้นะคะ หนูมีคลิปลงทุกวันเลยนะคะ แวะเข้ามาชมบอนสีสวยๆไปด้วยกันก่อนได้นะคะ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ